รูปรูปภาพสินะ
เออโหลละโหลละ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ใครใครที่ไหนใครฆ่าใครฆ่าเมื่อกี้ใครใครชน
ใคร ใคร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 ทำลูกพี่ผม
เมื่อกี้ใครชน เมื่อกี้ใครชน
ใจเย็นกูขี้เกียจหนีตำรวจแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
โอเค
กูไม่ กูไม่อยากเจอแล้วอ่ะไม่อยากเจอแล้ว
โอเคโอเค
อ๋อ เฮ้ยแต่แต่เขาทำอย่างนี้
กูเจอกูเจอมาทั้งวันแล้ว
แต่เขาทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไอ้กู กูเกือบจะเกือบเกือบจะลั่นปืนเลยเมื่อกี้นะ
เออไม่ไหวนะลูกพี่โดนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไอ้สัส
วี ไอ พี อะไรนะอ่านไม่ออก
เวิร์กเวิร์ก อ่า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 
โอเค
อ่า
วิธีการลงแบบขั้นเทพ
เอาเลือดกูจะหมดหลอดแล้วไอ้ห่า
เฮ้ยลงน้ำไปเลยพิมพ์ลงน้ำไปเลยเนี่ยน้ำบ่อเล็กๆข้างหน้าเราเดี๋ยวลงไปจมรถแม่งเลยเว้ย
อ้าวปล่อยกูคนเดียวด้วยอ่ะ
กูรู้ถึงชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่เว้ยทำไมอย่างนั้นแหละ
ไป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 เดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูพาที่เรือยอชต์ขึ้นขึ้นเจ็ตสกีเจ็ตสกีเดี๋ยวพา
อย่างนี้
โอเคได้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 
ไปที่เรือยอชต์ เดี๋ยวในในอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเพิ่งออกเดี๋ยวเพิ่งออกเรือเดี๋ยวกูพาไป พาไปที่เรือยอชต์
นี่คนคนละ คนละคันดิคนละคันขับกันไปคนละคัน
คน คนละคันคนละคันคนละคัน
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าโอเคได้ละ โอเคไปนำไปเลยนำทางไป
น้ำน้ำน้ำน้
โอ้ไม่ได้ขับไม่
เดี๋ยวไปนึง
รู้สึกถึงความแปลกใหม่ในการเล่น จี ที เอ เพราะกูเพิ่งเคยเล่นอ่ะนะ
ำเออ
แล้วไปทางไหน
เราต้อง
เฮ้ย
เนี่ย
ปรับภาพกากกว่านี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยังไม่
เฮ้ยเจมันต้องรอตอนกลางคืนเหรอตอนนี้เรือยอชต์ยังไม่มาเดี๋ยวไม่เป็นไรเรือยอชต์ได้มาเดี๋ยวชดเชยด้วยเรือรบ
เรือรบได้
ได้ได้ได้
ข้างหน้า
ได้
เลยไปเลยเรือรบ
ไป ไปเรือไปเรือนี้ก่อนเรือยอชต์มาตอนคืนเดี๋ยวก็มาใหม่เราไปเรือนี้ก่อนเลย
โอเคได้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  เฮ้ยหนุกดีนะขับโตขึ้นอย่างเงี้ย
บุกเลย
ได้เลยลูกเพียว้า
ได้เลยลูกเพ่อ้าไอ้คนเหี้ยเลย
แล้วเรามาขึ้นน้ำไงเนี่ย
ก็กดยังไง enter
S กดกดชิป S ชิป S เออ enter ก็ได้
เอ็ดเลย สิบเอ็ดอะ
เอ็ด
แล้วกู แล้วกูให้บนคืออะไร โอ้โหตัง
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครดังเก็ตสกีขึ้นมา
น้ำน้ำเย็นหรือว่าน้ำร้อนวะเนี่ยกูอยากรู้จริงๆเลยเว้ย พีมมันคือน้ำเย็นหรือน้ำร้อนนะพีมกูอยากรู้มากเลย
ไม่รู้
เห็นมันมีควันขึ้นอาจจะเป็นน้ำเย็นก็ได้เว้ย
ที่รู้คือ กูกูกูขึ้นเรือนี่แล้ว เจขึ้นเรือนี่แล้วเจ
แล้วไหน
นี่ไง
โอ้ อยู่ดีวุ้ยเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะคืออะไรกันนะ
ก็ก็มึงเอาไปไปขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือยอชต์ขึ้นเรือยอชต์เที่ยวเรือยอชต์เรามาเที่ยวเรือ
เฮ้ย หอ หอ เฮ้ยหอล่ะ
ก็ขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นบนเรือนี่ก่อนขึ้นบนเรือนี่ขึ้นมาขึ้นมา
เรือขึ้นบนเรือนี่เหรอ
อ่าขึ้นเรือ อ่า
เฮ้ย
กดอะไรขึ้นนะ
แล้วก็
พิมพ์กูขึ้นฮอไม่ได้เหรอพิมพ์
ว่า
นี่นี่นี่ฮะก็แล้วก็เดินลงมา เดินมาตรงนี้ เดินมา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยบ่อน้ำร้อน เฮ้ยทางเข้าเดี๋ยววะ
สกุชชี่ไง
เฮ้ยมีเปลี่ยนชุดด้วย
อ้าวเปลี่ยนท่าตอน
อาลุง
อะไร
ดูกูรอยสักเต็มตัวแล้ว
เราสามไม่เหมือนบิกินี่เลยเนาะ
รอยสักเต็มแล้วจริงลุงจะทำอะไรเครื่องบินข้างบน
อ่ามันมีอะไรแค่ควันแค่แค่ควันขึ้นเฉยๆไม่มีหรอก
อ่า ชิวๆ เรือใครก็ไม่รู้ <laughs>
เรือใครก็ไม่รู้อยากรู้ยังเลย
นั่งชิวๆนั่งแช่น้ำร้อน
ชิวชิว
นั่งแช่ยังไงวะพิมพ์กดตัวอะไรวะ
กด E ไงกด E
เอ้ยมาตรงกลางดิผู้
มาตรง
เก่งใจ
หญิงอ่ะ
กูเก่งใจอยู่นี่แหละ
ต้องเกรงใจ ป๋าจับ <laughs>
ทำไมทำไมขนเป็นบิกินี่
ไม่รู้อย่าถามกู
เฮ้ยบิกินี่
กูไม่ใช่มันไม่ใช่ของกูเกมเนี่ย
เฮ้ย ดูคนรักแร้กูดูขนกู
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
นี่เลยนี่
ไอสัตว์โคตรเหี้ยเลย
อะไรเยี่ยตรงไหนผมจะให้
ไอ้แล้วลุกยังไงเนี่ยอ๋อลุกลุกไปขึ้นโอเคโอเคได้ เฮ้ยกูอยากจะขี่ฮออย่างเลยนี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้
แม่งเอ้ยไม่กูขี่ฮอใช่ไหมได้มึงได้
โอ้ยเหี้ยกูตาย
<laughs> เอามาเรียกอาวุธออกมาไงอ่ะ
กดเลื่อนกดเลื่อนลูกกิ้งเมาส์ไปไปไหนไปรับเจกัน
เอาทำไม ทำไมผมเลื่อนไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้กูเลื่อนไม่ได้นะเว้ยตอนกูจะยิงนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ย
กูเลื่อนไม่ได้กูจะยิงนั่นแหละ
ไหนไหนไหนขึ้นเรือขึ้นเรือเรือนี่เรือหน้าเรือหน้า
เออมารับกูทีมารับกูทีกูรอตรงนี้กูรออยู่ริมหาดรออยู่ริมหาด
เออนี่ เนี่ยไหนไหนไหนขึ้นมา
ได้ ได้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 
โดนโดนโดนหาง โดนหางหางเครื่องบินครับ
ใจนิ่งๆเลย เลยไปเลยรับใจ เมื่อกี้เจตัวปลอมไงเมื่อกี้ตัวปลอม
อ่า
รู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเจตรงไหนของแมปวะดูแป๊บ
อยู่นี่แหละตรงหาดเนี่ย
อ่ากำลัง mark จุดไปรับแล้ว
อู
โอ้มีค้น
เอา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  เอาเอากูกดผิดเหรอ
อ้าว
เอาเอาเอามีการใส่หน้ากากกันน้ำด้วย
อ้าวแล้วอ๋อมันมันมันมาได้แค่นี้เรือลำนี้เอ็นกูว่ายน้ำไปรับเจก็ได้ไหม
เออกูว่าไปอยู่ดีมันก็โดดลงเลย
กูว่ายน้ำกูดำน้ำมาทีนี้อ่ะเจริญนะ
อะไรตึมๆข้างหลัง
เรือระเบิดไปเลย
อ๋อ
แล้วกดดำกดอะไรวะพีมดำน้ำอ่ะ
เบกบาร์
โอเค
เอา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 อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มีกรงใส่กูเอา
เอฟขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีกรงตรงผมอ่ะ
โอเค
อืม
เนี่ยมันมีกรงล้อมตัวเลยเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย โดนกูโดนขังกูโดนขังกูโดนกดน้ำอ่ะ
เอาตาย
เฮ้ยมันเหมือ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 นที่ดักฉลามอ่ะ
เรียบร้อยเออโดนโดนที่ดักปลาจับ
เออตายกูตาย
อยู่ไหนกันนะโหล
ในวิชั่น กำลังว่ายน้ำไปรับอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยทำไม ทำไมผมใส่หน้ากากดำน้ำอ่ะถอดได้ปะ
มึงไม่รู้นี่ กูเห็นเจวิ่งตรงริมชายหาดแล้วเนี่ย
ถอด กูคือมดเอ็ก
<laughs> หมดเอก
เย็นกูเปล่ากูกำลังวิ่งไปแล้ว นี่กูว่ายน้ำอยู่เห็นหรือเปล่า
เออ ไหนมึงอยู่เกิดไหนไหน
ชายหาดอีกข้างหนึ่ง ข้ามเลย
ไหนวะ อ๋อโอเค ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นี่ก็ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่นี่ ทำไมมึงต้องว่ายน้ำมาไม่ขี่สกูตเตอร์มาวะ
เราขี่เรือมาเลยแต่เรือมันพังกลางทาง
ไอ้สกูตเตอร์ไงสกูตเตอร์อะ
ใช่
ไม่ได้ขี่แต่ขี่เรือมา
เอ้า
เจเจ
อืม
แล้วเรือหายไปเลย
มีมอไซค์ไหม
ไม่มี นั่นไงรถข้างหน้าน่ะตีแม่งเลย
ไม่กูเหนื่อยไวจังวะ กูแก่เหรอ ไอ้นี่กูเรื่องตัวละครแก่มันก็แก่ด้วยเหรอ
ความจริง
ไอ้นี่แหละพีมแรงอยู
ไม่มันมันมันมั่นต้องไม่อัพมันต้องไม่อัพ
แล้วเรา
คันนี้แรงอยู
อ๋อ่
เนี่ยคันนี้แรงพีมมาเร็ว
อ่ะ
คันนี้น่าจะแรงอยู่ เนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะแรงน่าดูมาเร็วพีม
มาแล้วคนแก่คนนี้มาแล้ว
ขึ้นมา พีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนเลือดแดงก็จะจมน้ำจะนอน
เราดูคันนี้ว่ามันจะแรงหรือเปล่า
ไปไป
นั่นนั่งกี่คนเนี่ยสามคนปะ
สี่สี่
โอเคไหนขึ้นมาเดี๋ยวลองดูคันนี้มันจะแรงหรือเปล่าเว้ย
ได้ได้ได้
อ้าว <laughs> อ่าโอเคขึ้นไม่ได้อ่ะ
อ้าว ขึ้นมาขึ้นไม่ได้
แล้วสองคน
เอาขึ้นมาขึ้นมามันไม่ไม่กูถือปืนอยู่เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้น อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ได้สองคน
ไม่ได้ละ
สองคน ไปนั่งรถตู้กันเถอะเอ้ยนั่งรถตู้กันเถอะเว้ย
ไปไหน ไอ้เหี้ยระเบิด
มันกดไงวะ
อ๋อ
โอ้กูเป็นซื้อที่หมด
มันก็ทำอย่างนี้ มันทำอย่างนี้ไง
อันนี้แหละ มาอันนี้แหละมาอันนี้แหละ
นี่
โอเค
เอ้ยอันนี้แหละเว้ยไปไปไป
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้ไปได้ไหมนึงขอขอดูวิธีเปิดระเบิดติดตั้งแป๊บ
อ่ะทำไมกูเข้ารถไม่ได้อะ เข้าได้ละ ไอ้เหี้ยเจ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รถตู้ลุงหนอนว่ะรถตู้ลุงหนอน
เฮ้ยหนึ่งดาวชิบหายแล้ว เร็ว
ทำไมกูเข้ารถมึงไม่ได้วะ
เร็วดิเอามือขับก็ได้เอาเอามือขับเอามือขับ
เปล่าเปล่าเข้าดิ
เอาเข้าไม่ได้
เออ รถตู้ออกเยอะๆไอ้เหี้ย
เอาเอาชิบหายแล้วตำรวจมา
เข้าแล้ว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงทำอะไรมึงไม่เกี่ยว
<laughs>
ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวเนาะ
เฮ้ยตำรวจมา มึงไปละ พี่เอ็น
ไม่เกี่ยวครับ
นายมึงทำอะไรของมึง
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับโจรอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออไอ้เหี้ยมึงโดนแล้วมึงสองกูโดนสองดาวแล้วเนี่ย
ไม่โดนกูไม่โดน มึงอยู่ไหนวะ
โอ้โห
กูหลุดเซิร์ฟอ่ะ
ไม่อ่ะกูไปแล้วเนี่ยพี่มันขับรถไปแล้วเว้ย
อ๋อ
เร็วด
กูเหรอี
เร็ว
กูขโมยรถแป๊บนึง
มึงจะขโมยรถใครรถตำรวจเหรอ
เอ้ยมันมันมีการเรียกรถด้วยใช่ปะ กดอะไรวะ
มันต้องมีรถก่อนไม่ใช่เหรอมึงมีรถแล้วเหรอ
มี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 
โอเค
โอเค
โอเคไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูกูไม่ได้ขับ
บังอาจผิดกฎหมายได้เนี่ยจนคนแก่เนี่ย
เยี่ยม
เอ้ยมันมันกดมันมีการกดโทรศัพท์ด้วยไม่ใช่
อุ้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ย
เอาโทษเอาโทษเอาได้โทษโอ้ย
โอ้ยไอ้ โอ้แล้วเจค่าไหน
กูโทษเมื่อกี้กูโทษ เฮ้ย
แขนเราดอกแขนเราดอก
อยู่ อยู่ดีก็โผล่มา ไอ้อยู่ดีแม่งก็โผล่มาไอ้สัสเอ้ย
ก็กูเกิดกลางถนนน่ะ ไอ้เหี้ยมากดโทรศัพท์ไงวะ
โอเคกูยอมให้ตำรวจจับก็ได้วะ
ฆ่าตัวตายง่ายกว่า
ไม่ใช่ฆ่าตัวตายแล้วไอ้เหี้ยกูเพิ่มดาวให้กูอีกสองไอ้ดาวหนึ่ง ไอ้พวกมึงช่วยกูด้วยกูยิงตำรวจตาย
ไปชี้หน้ากดบีชี้หน้าวะ
เฮียฮอมาฮัลโหล ฮัลโหลฮอมาหากูแล้ว
กดไว้ก็ไม่รู้เรียกโทรศัพท์ โทรศัพท์จริงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอฟ บี ไอ
เฮ้ยกูเอาหน้ากากกันหน้ากากดำน้ำออกไม่ได้ จบละ ก็หน้ากากดำน้ำออกไม่ได้
ให้ช่วยกูด้วยกูติดสีดาวของมึง
ตาย ก็แค่ตาย
เออพี่เจ
นะ
เมื่อคืนหนูไปดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะเขาเจอพวกที่แบบตอนลงมอนเขาเจอพวกที่อาวุธเวลหนึ่งเวลสองเหมือนกันเลยเยอะมากอะ เขาเจอแบบเยอะไป
ไม่ไม่โดน แล้วไงต่อ
เราลงสภาพเจอทุกคน
เอ้ากูตาย
เออ
ไอ้สรุปแล้วจุดจบก็จบแล้วสินะ อยู่ไหนกันนะ พวกมึงอยู่ไหนกัน
ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นน่ะแม่
อืม
ใช้โทรศัพท์ยังไง
กดกดกดปุ่มชี้ขึ้นเนี่ย ปุ่มชี้อะ
ดีนะที่กูรู้มาจาก จี ที เอ ไอ
ลูกศรเหรอ
จี ที เอ ไอ วี น่ะ ว่ากดยังไง
ฮะ
ลูกศร
ปุ่มชี้ขึ้นเนี่ยปุ่มชี้ลูกศรลูกศรชี้ขึ้นเนี่ย
ลูกศรลูกศรน่ะ ที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเลขอะนะ
อ๋อ อ่าฮะ
เออนั่นแหละ มารับกูทีฮัลโหลอยู่ไหนกันเนี่ย เอาเจอมาละ พี่มันไหนพี่
อืมอยู่ตรงทะเล
ไปไปรับพี่มันเถอะ เร็ว
เอา มันจะมีเบอร์ไอ้นี่นี่ไอ้เหี้ย
<laughs> เร็ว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 ไปรับพี่กัน
คนเรียกรถอ่ะ มันจะมีคนเรียกรถอ่ะ
มันต้องอันนั้นไง
อ้าว
มามา stream stream เดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอน stream
ไปไปหาไปหาไปหา
ผมผม มันมันมันเป็นรายชื่อใช่ไหมผมลืมว่ามันจะเป็นคน
อ่ะ
บอกให้ stream เลย
<laughs>
ไอ้
ตายขาดรถเลย โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
จบละ
เดี๋ยวเจเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูเอารถไปเก็บแป๊บเดี๋ยวมารับ
เอาเอาให้ รถหาอะไรวะ รถสามล้อ
อ้าวกูต้องรออีกแล้วเนี่ย จำได้
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออกดกดปุ่มกดปุ่มชี้ขึ้นยัง
แป๊บนึงเกมค้างแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ยนาย
กูต้องปรับระดับภาพอ่ะกูปรับอันนี้ เวรีไฮเหี้ยกลับเข้ามามันนิ่งอยู่เลย ต้องค้าง
เดี๋ยวพาไปซื้อรถด้วย แต่เจกูน่าจะซื้อรถไม่ได้เลย
อะไรไม่ได้หรอกเงินเหลือสี่หมื่นน่ะ
แล้วมันมีรถฟรีอยู่เนาะ
<laughs> มีด้วยเหรอว่ารถฟรีเฮ้ยนี่ไง N เอ็น
เออ
พีซี นี่เกลื่อนเลยเดี๋ยวรถฟรีเนี่ย
เอาค้างคืออ๋อ
รอรอก่อน
หงางยกเอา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 จะกระเด็นโอเคจบละ
ไหนค้าง
ฮัลโหลพอล
เดี๋ยวรถไปเก็บก่อน เดี๋ยวมารับ
อืม
เออมึงไงนอนตอนไหนเมื่อคืน
โอ้เกินตีสามโอ้เกินตีสี่ตีห้า
อืม
เกมนี้มันมืดจังวะ
ไม่มืดนะ
กลางคืน
ไม่มืดนะกลัวเปิด
กูของกูไม่มืดนะเออของกูก็ไม่มืด
เหมือนตอนเย็นบ้านเราแหละวันนั้น
อืม
อ้าวเหรอกูมืดมาก
ยกล้อดิไหนยกล้อยกล้อ
จะรอกูอะไร
กดอะไรนะพิมพ์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รถรถกูหายไปไหนสองคัน
ไม่รู้สงสัยมีคนอื่นไปขโมยไปละ
เจ็ดแมม
<laughs> เฮ้ยอยู่ดีเป็นอยู่เออเออ
กดกดอันนี้กดเดี๋ยวยืดก่อนก่อนกดกด control control เอ้า
โทน
โอเคไป
กดกด control คลิกซ้าย control คลิกซ้าย
โอเคได้ control คลิกซ้ายอืม
control และคลิกซ้าย กดซิ่งซิ่งไป control คลิกซ้าย ชนเสาไฟฟ้าตายกูดู
เฮ้ยโอเคกด control มันก็ยกล้อแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
ได้เลย
โอเคกูเข้าใจแล้วเว้ยกด control ไหนก็ยกล้อแล้วเว้ย
ได้
control คลิกซ้าย
ไม่ไม่ต้องคลิกซ้ายก็ได้ control ก็พอ
โอเคโอเค
โอเคไปหาพี่มาเถอะ
control control
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปไปเจอที่ผับไปเจอที่ผับกูผับกู
control
ตรงไหนวะ
ผับอะ ตรงที่เป็นรูปรูปรูปนั่นมึงเลยแล้วนะมึงเลยผับไปแล้วอ่ะ นั่นน่ะเสียฟ้าน่ะเห็นไหมน่ะเสียฟ้าน่ะ
นี่เหรอเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมาส์ขึ้นอีกเมาส์ขึ้นอีกเมาส์อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไหนอ่ะนั่นแหละเออนั่นแหละ
อันไหนวะไหน
อันนี้อันนั้นแหละ
ไหนมันมานั่นแหละ ที่ไหมที่ไหนมาอ่ะ
ถูกละ
มันตรงไหนวะไหน
ที่ไหนมาอ่ะนั่นแหละ
ไปเลยมึงอะมาร์คไปเลย
อ๋อตรงที่กู mark กันเหรอโอเค
เออ
มึงต่อยกูไอ้สัตว์มึงมาดิมึงมาดิ
ทำไมมันเป็นคนซื่อตรงอย่างนี้วะ
มึงมาดิ มันเที่ยอะไรมึงกูอยู่ดีๆมึงยิงกูอ่ะมึงโดนละอัดมึงอัดแน่
เออ ไม่เห็นนะมัน
มา มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
มันไม่เห็นนะนะไอ้โทษที
เส้นก็บอกให้ไปข้างหน้ามึงก็ตัดตรงเลย
มึงคุยอะไรไม่สัตว์ อยากตายมากกับมานี่มึง
อ่ะ
โทษทีมันไม่เห็นนะนะ
มึงไหน พี่มึงมานี่ไม่หัวควยมึง
โอเค
เจ็บ
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนสัตว์เจ็ด
โอเคโอเค
แม่ง มึงมานี่มึงไปไหนตาย นายไอ้สัตว์
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้ย
กูกูว่าไม่ทันถึงได้เข้าโรงพยาบาลก่อน
บอกให้เลี้ยวขวา
ไม่ทัน ไม่ทันถึงกูว่าตายก่อน
เลี้ยวขวา
ยกล้อเลย
เอ้ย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 ตัดเกม
ไอ้เหี้ยยกล้อแล้วเลี้ยวไม่ได้ไอ้สัส
มันเลี้ยวได้ที่ไหนเลยยกล้อน่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เจ๊เจ๊เจ๊ ไอ้เหี้ยมึงจอดดีๆไม่เป็นหรอเจ๊
ไอ้ดาวมาให้กูไปแล้วไอ้สัตว์
แล้ว เข้าร้านเลยเข้าร้านเลยเข้าร้านกูเลยเข้าไปเลยร้านกู เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้าเข้าเข้ามาในผับกู
ไอ้กูอย่างขำเลยไอ้สัตว์ กูร้อนเดี๋ยว
เข้าไปตรงวงสีฟ้านะเข้าไปเข้าไป
ไปเนาะก็ไปอยู่ไปอยู่
ไอ้เหี้ยเต็มเต็มเสาไฟฟ้าเลยเว้ย
กดเลย
เอาดาว
จ่ายจ่ายตังก่อนด้วยนะ
มึงอย่าลืมจ่ายค่าประตูนะเว้ยน่ะจ่ายก่อนด้วย
จ่ายตังก่อนด้วย
แล้วก็บังทำไมอ่ะ
มันไม่ได้บังมันเกิดตรงนี้เองนะ
จ่าย แต่ปรับภาพแบบ
โอ้โหตำรวจเต็มหน้าร้านกูเลยเวน
เขาไม่ได้เหรอดิเขาไม่ได้เหรอดิ
กูหาเรื่องคนในผับได้ป่าวะ
ไม่ได้
นั่นเหรอโอเค
รถมอไซค์ใครจอดหน้าร้านกูวะ
รถมอเตอร์ไซค์ได้แหละ เฮ้ยแล้วพีมเข้าทางแล้วบันไดทางขึ้นอยู่ไหนวะพีม
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกำลังเข้าไปในผับ
โอเคคือเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้โหกูปรับวิธีไฮหมดเลย ลดน้อยลดน้อย
แล้วแล้วทำไมนายมาใส่หน้ากากดำน้ำอ่ะกด G ดิกด G กด G
กูไม่รู้มันเอาออก
กด G กด G
จีอ่ะ
กด G ออกไหม
ปรับเป็นไฮก็พอที่ไฮ มืดเกิน
ไหนเจอยู่ไหนวะเจ
อยู่นิ่งๆแม่งก็เต้นไปเลยกูอยู่ชั้นสองที่เดิม ไหนกูอยากให้มึงลองอะไรสักอย่างหนึ่งอะไหนลองปะ
ไหนไหนมานี่เออพานายมอมเหล้าแม่งเดี๋ยว
แค่ไฮ
<laughs>
ไฮก่อนใจเย็น
ไอ้แบบกินแล้วสดชื่นเลยเว้ยกินแล้วตื่นเลยเว้ย
ปรับแค่ไฮพอ
เอานายออกเกม
เอ้าปรับกราฟิกก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิมันก็ต้องรีเกมดิ
เอ้าเหรอ
เออ
เกมอะ เออ
ไม่ใช่ปรับภาพหน้าจอนะเว้ย
ไหนดื่มสักแก้วดื่มสักแก้วดื่มสักแก้วนึงอร่อย เจกูกดดื่มไปแล้วเว้ย อืมอร่อย
อันห้าบาทนี่มันคืออะไรวะพีม
อ่ะไหนไม่รู้ก็วายไง
ห้าบาท อ๋อโอเค
เออกูเมากูเมาแล้วเออเออ เออ
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
เหรอ
เฮียกูโอ้โหหน้ากูเบลอแล้วหน้ากูเบลอแล้วโอ้โหกูเห็นกูเห็นคนคอยาวแขนยาวเต็มหมดเลยเว้ย
ไหนวะมึงอยู่ตรงไหนข้างล่างข้างล่างตรงไหนวะ
เขาเป็นยีราฟกัน
ข้างบน ตรงวายอ่ะตรงวายกูเห็นยีราฟเต็มเต็มเลยเว้ยนี่กูเห็นมึงเต้นอยู่ข้างล่างเนี่ยมึงขึ้นมาดิเจ
ไหน
ตรงตรงร้านเหล้าเนี่ยตรงที่กินกินเหล้าอ่ะ
เอาเมื่อกี้กูก็อยู่งั้นนี่เมื่อกี้เนี่ย
อะไร
เออกูไม่เห็นมึงวะ
ไงเจ นี่ มึงสั่งไวน์อ่ะ
ควรไปเปลี่ยนชุดนะ กูอะ
จัดจัดอีกสักแก้วนี้ สามหมื่นเลยเหรอจัดไปสักแก้วหนึ่งมาสามหมื่นก็สามหมื่นไว้
เงินมึงเยอะเนาะ โอ้โหไอ้เหี้ยหมดขวดแล้วมั้งน่ะ
<laughs> จัดไป จัด มึงกินตะขวดเลยมึงกินตะขวดเลย
อ๋อ ไม่จบละไอ้เหี้ยมึงมึงดื่มทั้งขวดมึงมึงมึงสลบไม่ตื่นแล้วแหละ
ต้องเขย่าได้ มันให้กูกดเขย่า กด enter เลยเหรออื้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 อ
นี่มันไม่ใช่มาแดกแล้วไอ้สัตว์มันพ่นเล่นแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วกูจะซื้อกินในสัตว์แล้วไม่ให้กูเขย่าเล่นคือเหี้ย
อ๋อ
อ๋อนี่
โอเคแล้วแหละโอ้โห
มึ งขอกูซื้อ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เงินกู
เฮ้ยตั้งสามหมื่นคือมึงเขย่าเล่นแล้วมึงได้ดื่มแค่นิดเดียวเลยนะ
โอ้เจกูเบลอเจกูเบลอแล้ว
โอเคสลบยังจะสลบยัง
ยังยังหน้ากูเบลอแล้ว
โอเค
กูเห็นกูหัวโตกูหัวโตแล้ว กูแขนยาวแล้ว เฮ้ยคอคอตัวละครนี่แข็งจังวะ มึงจัดโคตรใหญ่กว่านี้เว้ย จัดไปห้าหมื่นอย่าให้เสีย
โอเคได้กูรอดูอยู่
ขวด ขวดอะไร
ไอ้ขวดเท่าเดิมไม่แค่เปลี่ยนสีเว้ยพีม เขย่าเดิมอีกแล้วโอ้เหี้ยเปียงตังจริง ว่าแม่งโคตรเปลืองตังเลย
ใช่ สาดใส่เจสาดใส่เจ
อ่า อ่า
เอาเจออก
อ่าอยู่ดีก็ออกมาจากผับวัด
เจเจเข้าเจเจจอยกูใหม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจอยมึงใหม่
อ้าวอยู่ดีก็หลุดเซิร์ฟเวอร์อะไรกันนะ
กูแค่เขย่าไว้เอง
เออแค่เขย่าไว้ก็หลุดเซิร์ฟเวอร์ว่ะจบละ
เจเจเดี๋ยวกูจอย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 มึงเอง
โอเค
อ่ะกูสลบไปแล้วเว้ยเดี๋ยวไปรอแป๊บนึง
โอเคได้ได้ได้